ดีมาก โอ้โห ทุกคนร้องเสียง ทรงพลังกันจริงๆค่ะ ด้วยคีย์ของเพลงนะคะ ทุกคนทำได้ดีค่ะ บอกไว้เลยว่าถ้าแก้ไม่สบายร้องแทนกันได้เลย จริงๆนี่หันไปทางนี้ร้องได้กันด้วยปลาบปลื้มจริงๆ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ทุกคนช่วยกันร้องเพลงนี้นะคะเวอร์ชันแก้มและโดมดีมากนะคะ โดมเราต้องดาวน์โหลดใช่ไหมคะโดม เออไม่รู้เหมือนกัน <laughs> iTunes แล้วกันนะคะ เมื่อกี้เราติดค้างกันนิดนึง full turn ใช่ไหมคะ ให้เดินนิดนึงแล้วกัน ได้ค่ะแนะนำตัวด้วยเผื่อว่าจะไปใช้กันที่นู่นเวลาเราเดินเล่น ไปสวิตเซอร์แลนด์เราต้องไปนิดนึงสมมติว่าชื่อจริงชื่อ ฮะนัทธิมา นัทธิมาไทยแลนด์เนี่ยทำได้ โอเคป่ะ ลองอยากฝึกไหมไม่ไม่โอเค เดี๋ยวพี่ทำเองเนาะ full turn ด้วยใช่ไหมคะ full turn ทำยังไงคะ หมุนหมุนสองรอบเลยเหรอ รอบเดียว อ๋อแบบนางงามใช่ไหมคะ The Face เป่ายิงฉุบกัน one two ขอดนตรีประกอบนิดนึงทุกคน <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวแก้มเดินเอง <laughs> One two three หมายเลข 24 วิชญาณี Thailand Thank you so much everybody thank you thank you <laughs> พอได้แล้วค่ะ ให้ดิฉันอายแค่นี้พอนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ เข้าใจความ บ้าของแก้ม เป็นหนักขึ้นทุกวันนะคะ แต่ว่ามีความสุข คนอื่นมีความสุขไหม ไม่รู้ มีเนาะโอเค happy ละ เอาเป็นว่าเรามาร้องเพลงกันต่อนะคะ เดี๋ยวยังมีคุณกนภัทรรออยู่นะคะ เพลงต่อไปเป็นเพลงที่ ร้องบ่อยมากนะคะ แล้วก็ทุกคนร้องได้แน่นอนมีเพลงนี้เป็นเพลงประจำตัวไปแล้วนะคะ เป็นเพลงที่มีความหมายที่ดีด้วยนะคะ อยากมอบให้กับทุกคนในวันนี้ที่อยู่ที่นี่เลยนะคะ รักไม่ต้องการเวลาค่ะ ร้องบ่อยใช่ไหมคะ ทุกงานดีกว่า เราต้องเลือกเพลงที่ทุกคนร้องได้ ยังไม่ง่วงนะคะ ดีมากค่ะ ฉันคิดว่ารักมันคือความผูกพัน คิดว่ารักแท้ต้องเดินผ่านวันและ เวลา ยิ่งนานนานนานไปเท่าไร ความรักยิ่งมีค่า ที่ฉันรู้ที่เคยฝัน รักที่ฉันเคยเข้าใจ ไม่คิดไม่ฝันเมื่อเธอผ่านเข้ามา เหมือนว่าสายตาฉันเองมองไม่เห็นใครใคร ที่เธอเพียงสบตา และวินาทีนั้น โลกทั้งโลกหยุดเคลื่อนไหว ท้องฟ้ากลับสดใส มาลมหายใจ ทั้งหัวใจ ลอยลงไปทันทีที่สบตา เธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ ได้พบเธอกับเธอ ฉันเพิ่งเข้าใจว่ารักเป็นอย่างนี้ ฉันเพิ่งเข้าใจเมื่อได้มาเจอด้วยตัวเอง เสี้ยวนาทีก็มีความหมายเปลี่ยนโลกได้ทั้งใบ ฉันเพิ่งรู้ในวันนี้ รักไม่ต้องการเวลา ลมหายใจ ทั้งหัวใจ เธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ ได้พบเธอกับเธอ ก็รักเธอ ฉันรักเธอ ช่วยกันนะคะ ว่าลม เหมือนหยุดไปในห่วงนาทีนี้ ลอยหลุดไปทันทีที่สบตาเธอหยุดยั้ง แค่อะไรคะ ได้พบเธอกับเธอ เหมื หัวใจ ได้พบเธอ ไม่ต้องใช้วันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ ได้พบเจอกับเธอ รักเธอ ฉันรักเธอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ